เห็นเลย สวัสดีครับผม ช่างต้อมเพชรบุรีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับรับทำอะไหล่มอไซค์ทุกชนิดนะครับ ตั้งแต่คว้านเสื้อสูบนะครับตีปอกนะครับอัดก้านนะครับขยายวาล์วย้ายวาล์วเยื้องวาล์วเยื้องศูนย์ข้อเหวี่ยงครอบโตถ่วงข้อเหวี่ยงนะครับเจียแคมนะครับปาดแข้งมิลลิ่งแข้งล้วงแข้ง เชื่อมพอกย้ายขยาย เสื้อฝานะครับหัวนะครับย้ายหัวนะครับอย่างเช่นเว็บ100 110i ใส่หัว125หัวมีโอหัว CB นะครับ พวกนี้นะครับแล้วก็รับทำจักรยานยนต์ด้วยนะครับผมทั้งซ่อมบำรุงนะครับ modify นะครับผมอย่างนี้ก็เป็นยิงทรายน้ำนะครับผม ยิงทรายที่ร้านมี2ระบบนะครับมีแห้งกับน้ำนะครับผม ก็ถ้าแห้งเอาไว้ยิงภายนอกนะครับผมเอาไว้พ่นสีนะครับแต่น้ำนี่ยิงเครื่องยนต์อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะให้ความเงางามนะครับเหมือนใหม่เลยนะครับจะใหม่กว่าเบิกจากศูนย์ด้วยครับผมจะเนียนมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับยิงได้ทั้งเหล็กอลูมิเนียมนะครับ ยิงได้หมดเลยครับส่วนมากจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่รถมอไซค์นะครับรถยนต์นะครับพวกนี้นะครับ ก็ส่งมาใช้บริการได้ครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดนะครับ อะไหล่ก็สั่งทำได้นะครับบูชใบก้านนะครับวาล์วลูกสูบพวกนี้ครับ สั่งปาดหัวหลบวาล์วนะครับเสื้อลูกนะครับฝาสูบ ย้ายวาล์วยั้งวาล์วข้อเหวี่ยงยืดชักข้อเหวี่ยงเดิมนะครับก็ส่งมาซ่อมบำรุงได้ด้วยแล้วก็ สั่งซื้อขาดเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากรอนะครับผม ก็รับจัดอะไหล่ชุดงานชุดงานชิ้นรับหมดเลยนะครับผม สนใจก็ทักเข้าเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ปัดหน่อย เดี๋ยวให้ดูความเงางามนะครับผมปัดกระจกหน่อยครับ นี่ครับ ก็ จะเงาขาวแบบนี้เลยครับผม พอไปถึงก็ประกอบล้างใช้ได้เลยนะครับ ทำให้ใหม่เลยนะครับจากเก่าๆดำๆแบบนี้นะครับ ขึ้นใหม่เลยครับ ก็หลายชิ้นอยู่นะครับในตู้นะครับ มาไกลต่างจังหวัดนะครับโทรนัดแล้วก็รอรับได้เลยนะครับยิงวันหนึ่งได้ไม่เกิน1คันรถกระบะนะครับผมประมาณ100ชิ้นนะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ